สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนัตตี้กันอีกแล้วนะคะ กับรายการที่ติวสนุก ปลูกความคิด พิชิตฝันในรายการสอนศาสตร์เย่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  สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนนะคะ ให้เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สแลช ที วี ค่ะ และคลิกเข้าไปที่เพจสอนศาสตร์ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาเรียนความรู้สนุกๆกับพี่ทายค่ะ กับวิชาความถนัดทางวิชาชีพครู กับตอนความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อ้าว สิ่งแวดล้อมมาเกี่ยวอะไรกับกับความถนัดทางวิชาชีพครู ต้องเกี่ยวสิคะ อันที่จริงสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ เกี่ยวทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่ามันส่งผลกระทบถึงมนุษย์ พืชแล้วก็สัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ค่ะ นัตตี้ซื้อไอติมมาหนึ่งแท่ง อากาศร้อนมาก โอ้ my god เปิดแอร์ เปิดพัดลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ ก็ยังร้อนเหมือนเดิม เนื่องจากอากาศร้อนเนี่ยนะคะ มลภาวะเลยทำให้ไอติมของนัตตี้เนี่ยละลาย หมดอดกินค่ะ เฮ้ยแย่จังเลย แต่เรื่องแบบนี้มันขี้ประติ๋วมากๆเลยล่ะค่ะ มาดูเหตุการณ์สำคัญของโลกดีกว่าค่ะ กับเหตุการณ์แรกค่ะ เนื่องจากโลกร้อนมากๆเลยค่ะ ทำให้ภูมิแพ้เนี่ยแพร่กระจาย เกิดมาจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เนื่องจากมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะส่งผลให้ต้นไม้เนี่ยโตเร็วขึ้น ทำให้มีเกสรแพร่กระจายอยู่มาก เกสรเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวการเลยค่ะ ที่ทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าโรคหืดหอบเนี่ยนะคะ เกิดอาการกำเริบ แล้วก็เป็นภูมิแพ้มากขึ้นค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่สองค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือหมีขั้วโลกมันจะไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่ธารน้ำแข็งค่ะ เมื่อโลกร้อนโอ้ my god ค่ะ มันก็เลยทำให้ธารน้ำแข็งเนี่ยละลาย ทำให้หมีขั้วโลกเนี่ยนะคะ ไม่มีที่อยู่ค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่สามเนี่ยนะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ กับพืชขั้วโลกฟื้นคืนชีพค่ะ อันที่จริงนะคะ ตามปกติเนี่ยพืชเนี่ยเขาอยู่ใต้ธารน้ำแข็งมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วค่ะ แต่เนื่องจากอากาศร้อนค่ะ ส่งผลให้ธารน้ำแข็งเนี่ยนะคะละลาย เมื่อธารน้ำแข็งละลายนะคะ พืชก็จะค่อยๆได้รับแสงค่ะ ก็เลยเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงค่ะทำให้พืชเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง โอ้โห สามเหตุการณ์นี้นะคะ แค่นัตตี้ฟังเนี่ยก็รู้สึกขนลุกแล้วล่ะค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความแตกตื่นให้กับพวกเราได้มากจริงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราพักก่อนค่ะ นัตตี้จะส่งเพื่อนๆนะคะ ไปเรียนกับพี่ทายค่ะ กับวิชาความถนัดทางวิชาชีพครูกับตอนความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปลดโลกร้อนกันเลย